โลลีบันกสำนักมวยดับใช้ส,สบัดประกาศนีิบัตรฉบับนี้แสดงว่าพอนิคโทโคลัสผ่านการฝึกหลักสูตรมวยดาบระยะสั้นระหวา่าง20-28 พันสองพันห้าร้อ House of มวยดาบใช้สวัสดิ์ This certificate certify that Paul Nikatorpolos has been trained มวยดาบใช้สวัสดิ์ Intensive course